ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์7แรงครึ่งนะครับมอเตอร์4 pole นะครับเดี๋ยวเรามานับดูว่ามันกี่รอบมันกี่ชุดนะครับนี่นะครับวิธีนับนะครับ2คอย1คอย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 นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ชุดนะ12ชุดเราก็จะเขียนขึ้นมา12ก้อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ ชุดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับเฟส A เฟส B เฟส C เฟส A เฟส B เฟส C A B C A B C นี่นะครับ ชุดที่1นะครับผม นับไปนะครับนี่ชุดที่1 1 2 3 4นะครับ1 2 3 4หาง1ต่อหาง4นะครับ โพนะครับหาง1ต่อหาง4นะครับ ต้นที่1นะครับออก นะครับออกมาเป็น U นะครับ ส่วน ต้นที่4นะครับ ต้นที่4ต่อต้นที่7นะครับ1 2 3 4นับไป4นะครับ ต่อต้นที่7นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้ดูนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หางที่7นะครับจะไปต่อกับหางที่10นะครับ วงจรนะครับ ตัวนี้เฟส A นะครับเราได้เฟส A มานะครับ U1 หางจะเป็น X นะครับ เป็น X อันนี้คือเฟสที่1นะครับ1 2 3 4นะไปครับ1 2 3 4 2 3 4 4ก้อนนะครับ4 3 12พอดีนะครับต่อไปสูตรมันก็คือ1 3 5เหมือนเดิมนะครับ ชุดที่3นะครับออกมานะครับ ชุดที่3ออกมาเป็น V นะครับ หาง3เราก็นับไป1 2 3 4นะครับหาง3ต่อ หาง6นะครับ แล้วก็ต้นที่6นะครับ1 2 3 4นับไป4นะครับต้นที่6ต่อต้นที่9นะครับ หางที่9นะครับ นับไป1 2 3 4ต่อหาง12นะครับ ต่อไปต้น12นะครับ ออกนะครับ ต้นเป็น U หางก็เป็น Y นะครับนี่นะครับ ต่อไปนับไป1 2 3 4 5นับไปชุดที่5นะครับ เฟส B นะครับเฟสที่3นะครับ นับไปก้อนที่5ก็ออกมานะครับ ออกมาเป็น W นะครับ หางนะครับหางที่5นะครับ แล้วก็นับไป1 2 3 4นะครับนับไป4มันก็จะไปลงเฟส B พอดีนะครับ ต่อกับชุดที่8นะครับ ต่อไปต้นที่8นะครับ ออกมานับไป1 2 3 4นะครับ ต่อกับต้นที่11นะครับ ต่อไปหาง11 1 2 3 4นะครับหาง11ก็จะไปต่อกับ หางที่2นะครับ นะครับ หาง11ต่อหางที่2ก็เหลือหัวที่2นะครับ ต้นที่2ก็ออกมานะครับ ออกมาเป็น ต้นเป็น W หางเป็น Z นะครับจะเป็น Z นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นวงจรนะครับวงจร4 โพนะครับมอเตอร์ตัวนี้7แรงครึ่งนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ วงจร มอเตอร์วงจร มอเตอร์ 7.5 แรงนะครับ 4 POLE 4 โพนะครับ4 โพ12 ชุดนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ หรือว่าต่อซีรีส์นะครับ เขาเรียกกันว่าต่อซีรีส์อนุกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับวงจรนะครับ มอเตอร์ 7.5 แรงนะครับ4 โพ12 ชุดต่อซีรีส์หรือต่ออนุกรมนะครับ นี่นะครับเวลาเราจะรื้อมอเตอร์ให้เรานับว่ามันกี่ชุดแล้วก็จดไว้นะครับเราจะรู้โพลรู้อะไรมันก็อยู่ที่ชุดของมอเตอร์นี้นะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ